ฝากกด subscribe เลยครับ นิ้วไปไหน นิ้วยังอยู่ I love you ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม สับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซอย เดี๋ยวที่เหลือจารย์แซ่บซอยเอง มานี่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาที่นี่เลย ทับกวางแก่งคอยเนาะ นะครับ มานี่เลยครับ เตี๋ยวเป็ดทับกวาง นะครับโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ เดี๋ยวไปดูว่าโคตรใหญ่ไม่โคตรใหญ่ไงวะ ตามไป มานะครับ เดี๋ยวมาดูที่นี่ <laughs> พี่มีน้ำลุกก็ได้ <laughs> โอ้โห ยิ่งใหญ่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ด ผมเคยมากินบ่อยนะฮะ นี่ ดูชามซะก่อน นี่ไซส์ใหญ่สุดเลย ผมเอาเส้น อะไรวะ
บะหมี่ดำ charcoal นะคะ
บะหมี่ดำ charcoal กินไปแล้วฟันจะดำไหมพี่ ไม่ดำแล้ว <laughs> เอาลองเลยเอาบะหมี่ดำ charcoal นะครับ นี่ดูถ้วยชามเขาแต่ละอันดูสิ อีแม่ ป๊าดบักเอฟเดี๋ยวไปดูที่จานบนโต๊ะเราดีกว่า มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับพี่
ก็จะเป็นบะหมี่ใบเตย
อ๋อมีข้าวด้วยใช่ไหม
มีข้าวด้วยค่ะ
มีข้าว พวกกะเพราเป็ดอะไรอย่างงี้นะข้าวหน้าเป็ด
ใช่ค่ะ ข้าวหน้าเป็ดมีจ้ะ
เป็ดสับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะเลยนะครับ โอ้โหที่นี่นะครับมีผักด้วยนี่สดๆทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้ลูกค้าหยิบฟรีเลยอยากกินเท่าไหร่แต่ก็ ทางร้านก็บอกว่าเอาแต่พอกินนะคะ <laughs> นะครับ มีนี่มะระก็มี ไม่ใช่ไก่มะระครับนี่เป็ดมะระ <laughs> นะมีมะระด้วยว้าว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  เห็นนี่ก็น้ำลายสอแล้ว อันนี้อะไรใบบัวบกแก้ช้ำในใช่ไหม หิวแล้วเว้ยไปกินดีกว่า นะครับนี่มาอยู่ต่อหน้าผมแล้วจริงๆที่นี่มีเมนูเยอะแยะนะครับแต่ว่าเราคงจะกินได้ไม่เยอะหรอกเราเอาเฉพาะที่เราอยากจะกินอยากรู้ว่าใหญ่แค่ไหนใช่ไหม เดี๋ยว นี่ ใหญ่กว่าหน้ากูอีกนี่ มา ดูนะครับ โอ้โหแม่เจ้า60 บาทนี่ดู โอ้โห ดูไข่ดิ60 บาท บ้าเปล่า ไส้ก็มี ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอะไรก็ตามมันต้องชิมน้ำเปล่าๆก่อน
เยอะจริงๆโต๊ะนู้นก็ไอ้
รสชาติกลมกล่อม นะครับ ไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังเลย นี่ ดูดิแกใส่ชาโคมาขนาดนี้ โอ้โหแม่เจ้า โอ้โห ไม่ใช่เฉพาะทำรายการนะครับผม ใครอยากพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่า มึงมา เลย พี่ยุ้ยรอต้อนรับอยู่ อยากพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าเฮ้ยเฉพาะถ่ายรายการหรือเปล่าเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวมึงรู้กูบอกไม่ได้หรอกมึงมาดูเอง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ เยอะจริงว่ะ พี่ไม่ ผมก็ลืมถามว่ามันเยอะขนาดไหน <laughs> ผม นี่พิเศษ2 ก้อนเลยใช่ไหมครับเนี่ย
สองก้อนเดี๋ยวไปตามคอนเซ็ปต์ค่ะ
โอ้โห อ๋อตายแล้วนี่ก็จะไปกินไก่ย่างต่อเนี่ยสงสัยถูกสกัดดาวรุ่งแล้วเว้ย โอ้โหบะหมี่ชาโคนะฮะ แล้วก็บะหมี่เนี่ยไปชุบขี้โคลนแฮ่ไม่ใช่ เอาบะหมี่นะฮะชาโคก็คือพวกถ่านชาโคนะครับทำมาวิธีกรรม เฮ้ยอร่อย บะหมี่แบบนี้อร่อย เส้นเหนียวนุ่มดิพี่ อันนี้เป็นตับกระหลงอะไรเพียบ นี่ตับก็มี นี่ตับเป็ดใช่ไหมพี่ ตับเป็ด พี่ยุ้ยครับนี่อยู่กับพี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยก็เป็นเจ้าของร้านเปิดมา20 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะตั้งแต่สมัยรุ่นแม่แล้วรุ่นสองแล้ว
ผมว่า ทำไมเนี่ยถึงใหญ่โตขนาดนี้
ตอนแรกชามเป็นชามเล็กเราก็แถวเนี้ยเราแวกแถวเนี้ยคือคนใช้แรงงานเยอะ เขาทานแล้วเหมือนไม่อิ่มเราก็อยากให้เขาได้ทานอิ่ม
คนใช้แรงงานเยอะนะครับ พี่ยุ้ยบอกว่าคือโรงงานมันเยอะ
ๆใช่
แล้วก็มีคนใช้แรงงานเยอะแกก็กลัวเขากินไม่อิ่มว่างั้นนะครับก็เลยทำให้เป็นชามใหญ่ นะครับอันนี้ก็เมนูใหม่ล่าสุดนะครับเป็นชาโคแล้วของเต็มๆนี้ พี่ยุ้ยบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะมาถ่ายรายการแบบนี้ถึงเยอะอย่างนี้
ใช่ค่ะ
มาใครมาก็เยอะอย่างนี้แหละ
เยอะอย่างนี้ค่ะให้เยอะ
เยอะอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ชามเท่าไหร่พี่
60 บาท
60 บาทบ้าไปแล้ว
จริงๆ60 บาท
60 บาท โอ้โห กินกันยังไงเนี่ย60 บาทผมกินกัน2 คนยังได้เนี่ย นี่เอากูให้มึงดูอีกทีนี่60 บาท ดูของเพียบ แล้วอย่างนี้นะพี่พวกรวมนี่ใช่ไหม
ค่ะจะเป็นเป็ดสับรวมมันจะเป็น150 บาท
150 บาทแม่ ทีมงานผมกินได้ทั้งสตูเลยเนี่ย โอ้โห นะครับ ก็ที่นี่นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเปิดกี่โมงครับพี่
เปิด1 โมงทานได้ตั้งแต่1 โมงค่ะ
7 นาฬิกา
ใช่ค่ะ
จนถึง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะครับ7 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับสามารถมากินที่นี่เลยอยู่ตรงบริเวณถนนมิตรภาพ
ค่ะ
ติดกับปั๊มปตท.สาขา
ทับกวางค่ะ
ทับกวางนะครับทับกวางนะครับใครผ่านไปผ่านมามาชิมนี้ว่าเฮ้ยจารย์แซ่บพูดจริงเปล่าวะ
ค่ะ
กินเท่านี้จริงเปล่าวะมึงมากินดูแล้วอร่อยจริงเหมือนที่กูบอกหรือเปล่ามึงกินดู นะครับก็ฝากไว้นะครับ ที่นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดทับกวางโคตรใหญ่ในออฟแล้วในออฟไปไหนพี่
ในออฟน้องชายค่ะ
อ๋อ ในออฟผมว่าในออฟเนี่ยลูกชายหรือเปล่า
น้องชายพอดีว่าเขาไปดูอีกที่หนึ่ง
เป็นตรง อีกสาขาหนึ่ง
ใช่
นะครับฝากในของอร่อยๆเห็นว่ากำลัง renovate อะไรนะครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
พี่ยุ้ยบอกว่าเดี๋ยวอยากจะทำให้มันสวยๆงามๆใครเข้ามาจะได้มากินมาดูวิวสวยๆงามๆนะครับจะตกแต่งใหม่กัน
ใช่ค่ะ
renovate ใหม่เดี๋ยวทำเสร็จใหม่เราก็จะมากินใหม่ว่าไอ้มันเหมือนงวดที่แล้วเปล่าวะ
ค่ะ
นะฮะ
ยินดีค่ะยินดี
<laughs> ยังไงก็ฝากนะครับ ฝากsubscribe นะครับ เพจ Facebook นะครับจารย์แซ่บนะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับจารย์แซ่บเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ยุ้ยขออนุญาต ลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามยักษ์โคตรใหญ่ทับกวางนะครับที่นี่เลยนะครับผมครับแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ